ค่ะเรียนผู้เข้าฟังสัมมนาทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวปัตตาลีพุทธขาวค่ะ นักศึกษาปริญญาโทจากคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วันนี้จะมานำเสนอ งานวิจัยเกี่ยวกับลักษณะการดูดกลืนแสงรังสี อินฟราเรดในฝุ่นละอองของชั้นบรรยากาศตัวเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศไทย และมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วส่ง ทั้งทางคมนาคมทั้งโรงงานอุตสาหกรรมและการผลิตไฟฟ้าทำให้ มลพิษที่เกิดจาก สิ่งเหล่านี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะฝุ่นละออง ซึ่งในฝุ่นละอองนะคะจะมีมักจะมีสารเคมีตกค้างอยู่อย่างเช่น พวกสารเคมีพวก persistent organic pollutant เช่น polycyclic aromatic hydrocarbon หรือพวก ion species ที่ผสมกันแล้วกลายเป็นพวก second pollutant ค่ะ ซึ่งสารเคมีเหล่านี้ จะมีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างเช่นโรคภูมิแพ้ โรคในระบบทางเดินหายใจ หรือว่าโรคมะเร็งเป็นต้น ดังนั้น ดังนั้นในการควบคุมมลพิษที่เกิดจากฝุ่นละออง โดยการกำหนดค่ามาตรฐานของสารเคมีในฝุ่นละอองนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องตรวจเช็คองค์ประกอบทางเคมีในฝุ่นละออง โดยการตรวจวัดชนิดขององค์ประกอบเหล่านั้น ซึ่งโดยทั่วไปแล้ววิธีมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับนะคะ อย่างเช่นตัวการใช้เครื่อง จี ซี เอ็ม เอส หรือว่า ตัวไอออนโครมาโตกราฟีซึ่งซึ่งวิธีพวกนี้เนี่ยจะใช้เวลาในการวิเคราะห์ค่อนข้างมาก มีค่าใช้จ่ายสูง และมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ดังนั้นนะคะในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยจึงมีการมีการประยุกต์ใช้เครื่องมือ เอฟ ที ไอ อาร์ ขึ้นมาใช้ ในการวิเคราะห์หาองค์ประกอบของ สารเคมีในฝุ่นละอองค่ะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยเราจะใช้ เครื่องมือที่ชื่อว่า Fourier Transform Infrared ซึ่งเราจะใช้เทคนิคแบบ Reflectance คือ Attenuated Total Reflectance ค่ะ ซึ่งข้อดีของ เอ ที อาร์ เอฟ ที ไอ อาร์ นะคะ จะสามารถวิเคราะห์ได้เร็ว มีขั้นตอนที่ทำได้ง่าย มีค่าใช้จ่ายที่น้อย แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันก็คือสามารถวิเคราะห์ได้แค่หมู่ฟังก์ชันของจำพวกสารอินทรีย์ค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์และวิธีการนะคะ วิธีการเก็บตัวอย่างนะคะ เราจะใช้เครื่องมือ High Volume Air Sampler ชนิดที่มีตัวเก็บฝุ่นละอองชนิดฝุ่นละอองรวม ซึ่งตัวอย่างนะคะ เราจะเก็บที่ตึกใบหยกหนึ่งและใบหยกสองนะคะ ที่ความสูงสามระดับชั้นที่ สามสิบแปด เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เมตร และ สามร้อยยี่สิบแปด เมตรค่ะ ซึ่งตัวอย่าง ที เอส พี นั้นจะถูกเก็บทุก หก ชั่วโมงต่อเนื่องตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อกันเป็นเวลา สาม วันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะนำฝุ่นละอองที่ได้ไปวิเคราะห์ลักษณะของ ไอ อาร์ สเปกตรัมของตัวอย่างฝุ่นละอองนะคะ ด้วยเครื่อง ไอ อาร์ นะคะ ที่ชื่อว่า Bruker Tensor ยี่สิบเจ็ด เอฟ ที ไอ อาร์ นะคะ โดยใช้ detector ชนิด เอ็ม ซี ที ค่ะ และสเปกตรัมที่ได้นะคะ เราก็จะนำไปวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม Optical User Software หรือว่า โอ พี ยู เอส นะคะ ในแต่ละตัวอย่างเราจะทำการวิเคราะห์ซ้ำทั้งหมด ห้า ครั้ง และนี่ก็คือเป็นตัวอย่างภาพของสเปกตรัมของฝุ่นละอองรวมนะคะ และก็ในในตารางที่เห็นนี้ก็จะเป็นค่าช่วงของความยาวคลื่นที่ปรากฏในสเปกตรัมค่ะ ค่ะสำหรับผลการทดลองนะคะ ชนิดและปริมาณของสารที่เจอนะคะ ในฝุ่นละอองรวมก็คือจะมีแคลเซียมแคลเซียมไอออน ซัลเฟตไอออน ไนเตรตไอออน คาร์บอเนตไอออน แอมโมเนียมไอออน แล้วก็หมู่ฟังก์ชันอะโรมาติกไนโตรนะคะ พวกออร์แกโนไนเตรต แล้วก็หมู่ฟังก์ชันคาร์บอนิลเอสเทอร์ค่ะ อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบปริมาณสารของแต่ละชนิดนะคะ ทั้ง สาม ระดับชั้น โดยปริมาณของสารเนี่ยเราจะเทียบเป็นร้อยละค่ะ จึงจะสังเกตได้ว่าปริมาณที่ปริมาณของชนิดไอออนที่มีสัดส่วนสูงสุดก็คือตัวซัลเฟตไอออนค่ะ มีมากที่สุดในทั้ง สาม ระดับชั้นเลยค่ะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนของสารในแต่ละช่วงเวลาเปรียบเทียบกันทั้ง สาม ระดับชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นกราฟแสดงสัดส่วนของไอออนแต่ละชนิดที่ตรวจวัดได้ในแต่ละช่วงเวลานะคะ เปรียบเทียบกันทั้ง สาม ระดับชั้น ซึ่งอันนี้นะคะเป็นภาพของ สัดส่วนของแคลเซียมนะคะที่ ที่ที่ตรวจวัดได้ในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งในแคลเซียมนะคะจะมีปริมาณสูงสุดที่ระดับชั้น ระดับชั้นที่ สาม ในชั่วโมงในชั่วโมงที่ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ส่วนในซัลเฟตนะคะจะทั้ง สาม ระดับชั้นนี้จะเห็นได้ว่าจะมีสัดส่วนที่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะคะ ส่วนไนเตรตนั้นจะมีปริมาณสูงสุดที่ชั่วโมงที่ หก ในระดับชั้นที่ สาม คาร์บอเนตไอออนนะคะมีปริมาณมากที่สุดในระดับชั้นที่ หนึ่ง ชั่วโมงที่ สามสิบ สำหรับแอมโมเนียมนะคะมีมีสัดส่วนมากที่สุดนะคะที่ที่ หก ชั่วโมงนะคะในในระดับชั้นที่ สาม ค่ะ อะโรมาติกไนโตรนะคะมากที่สุดในระดับชั้นที่ สาม ชั่วโมงที่ สี่สิบแปด ค่ะ ออร์แกโนไนเตรตนะคะพบมากที่สุดในระดับชั้นที่ หนึ่ง ที่ชั่วโมงที่ เจ็ดสิบสอง ส่วนหมู่ฟังก์ชันคาร์บอนิลเอสเตอร์นะคะปริมาณที่พบสูงสุดอยู่ในระดับชั้นที่ สอง ที่ชั่วโมงที่ สิบแปด ค่ะ ค่ะสำหรับค่าความสัมพันธ์ของปริมาณสารที่วัดด้วยเครื่องมือ เอ ที อาร์ เอฟ ที ไอ อาร์ กับวิธีมาตรฐานทั่วไปนะคะ เราจะนำมาหาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ของสมการ เชิงเส้นถดถอยเชิงถดถอยเส้นตรงนะคะ ซึ่งชนิดของ ชนิดของไอออนที่ เอ ที อาร์ เอฟ ที ไอ อาร์ และ ไอ ซี วิเคราะห์ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือตัวแคลเซียมไอออน แอมโมเนียมไอออน ซัลเฟตไอออน และไนเตรตไอออนค่ะ และผลจากการวิเคราะห์ด้วย จี ซี เอ็ม เอส นะคะ เราจะใช้ข้อมูลของ พี เอช ค่ะ ซึ่งจากการซึ่งผลจากการหาค่า R นะคะ เราจะใช้การเปรียบเทียบ สอง วิธีก็คือเปรียบเทียบพื้นที่ผิวใต้กราฟกับระดับความเข้มข้น ซึ่งปรากฏว่าค่าไนเตรตไอออนในระดับชั้นที่ หนึ่ง นะคะ จะมีค่าความสัมพันธ์สูงสุดคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และวิธีการเปรียบเทียบอัตราส่วนร้อยละของระดับ ความเข้มข้นของสารประกอบนะคะ ซึ่งวัดโดยวิธีมาตรฐานกับ เอฟ ที ไอ อาร์ นะคะ ปรากฏว่าซัลเฟตในระดับชั้นที่ สาม มีค่าความสัมพันธ์สูงสุดเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ค่ะ ค่ะสรุปผลนะคะ เครื่องมือ เอ ที อาร์ เอฟ ที ไอ อาร์ นะคะ เราสามารถตรวจพบไอออนและหมู่ฟังก์ชันดังนี้นะคะ ได้แก่แคลเซียม ซัลเฟต ไนเตรต คาร์บอเนต แอมโมเนียม ออร์แกโนไนเตรต หมู่ฟังก์ชันคาร์บอนิล และหมู่ฟังก์ชันอะโรมาติกไนโตรค่ะ และจากการหาค่าความสัมพันธ์ระหว่าง การค่าที่ตรวจวัดด้วย เอฟ ที ไอ อาร์ และวิธีมาตรฐานนะคะ ปรากฏว่าไนเตรตไอออนในระดับชั้นที่ หนึ่ง มีค่าความสัมพันธ์สูงสุดก็คือ R เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ และซัลเฟตไอออนในระดับชั้นที่ สาม ก็คือมีค่า R เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ค่ะ